พี่น้องประกาศจาก ต้าวหยองระเบียบวาทศิลป์เด้อพี่น้องประกาศประกาศเด้อประกาศจากลูกชาย ต้าวหยอง เพจปลอมนะครับช่วยกดรายงานให้ด้วยครับเพจจริงดูจากผู้ติดตามนะครับปัสมาน่ะเนี่ยมันมาเหตุสร้างเพจปลอมเอารูปลูกชาย ต้าวหยองใส่เออเต้า ต้าวหยองมันก็บ่ใส่ไม้โทดิมันใส่ไม้จัตปัจจุบันจัตตะว่าเป็นหยังเนี่ยเต้าเต่าเต้าเต้าเต่าเป็น ต้าวหยองเฮ้ยเขา ต้าวหยองเจ้าของ ต้าวหยองโอ้ยเขียนหนังสือก็บ่ออกจะแม่นมันบ่ได้หนังสือปานนั้นก็อยากอันเลียนแบบเขาปานนั้นก็อยากได้ก๊อปปี้เขาเออเป็นปานนั้นก็อยากเป็นเพจปลอมเขา ต้าวหยองว่าซั่นเขาเต้าเขาเต้าเขา ต้าวหยองอันเพื่อได้ ต้าวหยองโอ้ยอีพอก็เอ้ย ต้าวหยองระเบียบเออแปดผู้ติดตามเจ็ดกำลังติดตามโอ้ยผู้ติดตามยังมาแปดคนเจ็ดคนจังบ่อยากอายสร้างเพจเนาะมันเป็นเพจปลอมเด้อพี่น้องเพจปลอมเด้อเอออย่าสุคลิกเข้าไปหามีลิงก์มีหยังเข้าไปแล้วโอ้ยเฮากดเสียเงินเสียคำมันสิดูดเอาเงินเฮาอย่าไปติดตามมันมันสร้างเพจมาเออแม่นว่ามันบ่ดูดมันก็สิล่อให้เฮาเบิ่งคลิปเบิ่งภาพอะไรของมันบ่ต้องเบิ่งอืมมันมาแอบอ้างสร้างรายได้จาก ต้าวหยองนิสัยบ่ดีเนาะก็บ่สร้างเพจเจ้าของหาอยู่หากินย้อนเจ้าของนั่นสิไปก๊อปปี้เขาเจ้าเฮ็ดหยังสิไปปลอมเพจเขาเฮ็ดหยังเออมันบ่มีสมองสติมาซัวซ้ำนำมาก่อนคักแท้งาแม่นมันบ่ได้หนังสือเนาะเขาว่าเต้าเจ้าของกับเต้าอยู่เฮ้อปานนั้นก็อยากปลอมของเขาอีพอกูเอ่ยเอออย่าสุไปติดตามนะมันเด้อพี่น้องกดจัดการบล็อกให้เรียบร้อยโลดบักอัน ต้าวหยองเนี่ยของแท้ต้อง ต้าวหยองอดีต ต้าวหยองโอ้ยกูจักสิว่าจังใดดี <laughs> ลูกชาย ต้าวหยองฝากโพดมากพี่น้องเอ๋ยฉะนั้นแล้วกับอย่าไปติดตามมันบล็อกมันเลยปิดกั้นมันเลยอย่าให้มันเห็นเฮา ผู้เรา ต้าวหยองก็บอกว่าช่วยกดรายงานให้ด้วยนะครับพะนะว่ากดรายงานจังใดล่ะพี่น้องว่าการกดข่อยกดเป็นข่อยสิกดรายงานให้อยู่ว่าบักนี้มันเป็นเพจปลอมพี่น้องเอ๋ยเออตอนนี้ลูกชาย ต้าวหยองก็ขึ้นมาเป็นผู้บริหารแล้วนะร่วมกันกับเต้าท็อปพี่น้องเอ๋ยเออคุณพ่อเอ๊ะคุณพ่อเปียยกให้เป็นสองผู้สองผู้นำทีมงานอืมให้ ต้าวหยองกับเต้าท็อปมาเป็นผู้นำทีมงานมีแต่คนหล่อๆเนาะโอ้ยหมอลำดาราเนาะเฮ้ยยิ้มออกเลยโอ้ยแม่ยกลมเป็นลาวผุดตัวแม่ห้างนั่งหมายลมเป็นลาวผุดตัวใส่สูทเพชรเขาว่ามันเทพบุตรเทพดาหล่อกระดอกกระเดียพระเอก ต้าวหยองโอ้ยอย่าปั่นเข่าบายจะค่ำเลยเนาะ <laughs> หน้าตาดีๆจักสี่จักขี่ได้เบงบ่หือ <laughs> นั่นละมาฝากมาฝากข่าวเออลูกชาย ต้าวหยองมาอันนี่ละว่ามีเพจปลอมอืมแจ้งกันไปทวนทั่วนาว่าเพจนั่นคือเพจปลอมเด้อพี่น้องเด้อเสียงอื่นคนเก่าเว้าสู่ฟังสวัสดีครับสวัสดีครับ